ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ในแบบ Big Scooter ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยและสอบถามกันเข้ามาครับว่า Big Scooter ของ GPX นั้นมีจริงหรือไม่ ราคาคุยหรือเปล่า สาเหตุที่คุณผู้ชมสงสัยก็เป็นเพราะว่าผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการพัฒนา Big Scooter ของ GPX มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงบัดนี้ยังไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เดิมทีนั้น GPX เตรียมแผนพัฒนารถสกูตเตอร์ไฟฟ้า แต่ได้มีการเปลี่ยนแผนกระทันหัน และหันมาพัฒนา Big Scooter อย่างเร่งด่วน เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่กำลังให้ความนิยม Big Scooter กันอย่างมากมาย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า อีกไม่เกิน 3 เดือนข้างหน้า GPX จะมีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ซึ่งผมคาดว่าจะเป็น Big Scooter ที่ได้มีการพูดคุยกันมาอย่างยาวนานหลายเดือน มีบางท่านอยากให้ GPX นั้นเปิดตัว Big Scooter 400cc ไปเลย ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีแต้มต่อกับค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าณจุดเริ่มต้นในเวลานี้ พื้นฐานเครื่องยนต์ 400cc มีต้นทุนการผลิตที่สูงมาก โอกาสหรือความเป็นไปได้ ต้องรอในจังหวะ 2 หรือ step ต่อไป ในเบื้องต้นน่าจะเป็นการพัฒนา Big Scooter ขนาด 300cc ออกมาก่อน ซึ่งเครื่องยนต์ใหม่นี้จะเป็นของ SYM เช่นเดียวกับโดรน 150 หรือเปล่า ณ วันนี้ยังไม่สามารถตอบได้ ถ้าใช้เครื่องยนต์ของ SYM ความเชื่อมั่นของลูกค้าของแฟนคลับ GPX จะมีมากขึ้น หรือจะเป็นเครื่องยนต์ของยี่ห้ออื่นที่มีความน่าเชื่อถือ ก็ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ เพราะว่ากว่าจะทราบความจริง ต้องรอให้มีการเปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้วสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า รูปโฉมดีไซน์ มิติตัวรถจะออกมาในรูปแบบไหน มีหลายคนบ่นครับว่า Big Scooter นั้นมีขนาดตัวรถที่ใหญ่เกินไป เวลามุดซอกแซกกับการจราจรที่ติดขัดไปได้ค่อนข้างลำบาก หรืออาจจะไปไม่ได้เลย ก็เป็นปัญหาสำคัญในการใช้งานในชีวิตจริง บางคนถามครับว่าเป็นไปได้ไหม ขนาดตัวรถไม่ต้องใหญ่เกินไป ขอกลางๆ แล้วใส่เครื่องยนต์ขนาด 300 ซีซีเข้าไป พูดง่ายๆก็คือว่า มิติตัวรถไม่ต้องใหญ่ถึงกับ Big Scooter เช่นเดียวกับ X-Max 300 หรือ Forza 350 ขอปรับดีไซน์เล็กลงมาหน่อย อยู่ระหว่าง PCX กับ Forza 350 จะได้หรือไม่ ก็เป็นคำถามน่าสนใจครับ บางคนก็บอกว่าอยากได้ขนาดเดียวกันกับ PCX แต่เครื่องยนต์ 300 cc จะเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านครับว่า มิติตัวรถนั้นก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง GPX สามารถเลือกได้ครับว่า จะเอามิติตัวรถเทียบเท่ากับ PCX หรือเทียบเท่ากับ Forza 350 หรืออยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองรุ่น ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป แบบไหนที่เหมาะสมกับ GPX ก็ไม่แน่ครับว่า มิติตัวรถอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ เพราะจะส่งผลถึงต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า ถ้าทำมิติตัวรถใหญ่เทียบเท่ากับ Forza 350 ต้นทุนการผลิตก็จะสูงตามไปด้วย ปรับไซส์เล็กลงมาหน่อยนึง น้ำหนักตัวรถก็ลดลงมาหน่อยนึง แล้วใส่เครื่องยนต์ 300 ซีซีเข้าไป อัตราเร่งก็จะดีขึ้น สุดท้ายก็คือเรื่องของการตั้งราคาครับ ถ้า GPX สามารถตั้งราคาในจุดที่เหมาะสมได้ เบื้องต้นไม่ควรเกินไปกว่า 130,000 บาท จะ 120,000 กว่า 110,000 กว่า ถ้าทำได้จะดีมากครับ ออปชั่นต่างๆบนตัวรถอย่างเช่นเบรก ABS แน่นอนครับว่าต้องมี 100% เพราะกฎหมายใหม่บังคับเรียบร้อยแล้ว รถที่ออกใหม่ทุกรุ่นต้องมีการติดตั้ง ABS มาลุ้นกันดูครับว่าการเปิดตัว Big Scooter รุ่นใหม่ของ GPX ในครั้งนี้ ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ในฐานะคนไทยกับแบรนด์สินค้าไทยก็ต้องเอาใจช่วยกันหน่อยครับ ผมอยากให้ GPX นั้นดูตัวอย่างก็คือ Aprilia เป็นกรณีศึกษาที่ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลกันอย่างใกล้ชิด ผมเคยบอกตั้งแต่ Aprilia ก่อนจะเปิดตัวรุ่น SRGT 200 ถ้าสามารถทำราคาไม่เกิน 130,000 บาทได้แล้วก็ ตลาดเมืองไทยจะให้การยอมรับ แต่เมื่อ Aprilia นั้นวางราคาไว้สูงถึง 143,900 บาท ถ้าเป็นตัว SRGT 200 Sport 148,900 บาท เกือบๆ 150,000 ผลก็ปรากฏว่าการตอบรับนั้นไม่ดีเท่าที่ควรครับ Aprilia ตั้งเป้าการขายไว้เดือนละประมาณ 500 คัน แต่ในปีพ.ศ. 2566 ขายได้เพียง 614 คันตลอดทั้งปี ห่างจากเป้าหมายที่วางไว้ 6,000 คันต่อปีมากมายทีเดียว และในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 รวม 3 เดือนที่ผ่านมา Aprilia SRGT 200 มียอดขายอยู่ที่ 57 คัน ย้ำนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาขายได้ 57 คัน เปรียบเทียบกับ 231 คัน ที่ทำได้ในไตรมาสแรกของปีที่แล้ว ติดลบมากถึง 75% ยอดขายในปีนี้อาจจะเหลือเพียงประมาณ 200 กว่าคันเท่านั้น น้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 614 คัน นับเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างมากของ Aprilia ในปีพ.ศ. 2567 ความจริงแล้ว Aprilia เองก็มีความพยายามในการจัดโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม แต่ว่ายอดขายของ SRGT 200 กลับลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น GPX ต้องดูครับว่า Aprilia นั้นผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดอย่างไร แล้วปรับราคาขายให้เหมาะสมกับตลาดเมืองไทย ผมคิดว่า GPX นั้นต้องวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีๆครับ การเปิดตัว Big Scooter ของ GPX ในครั้งนี้ ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ